ที่นี้อีกอะ ได้บ่ยาย เดี๋ยวไปเบิ่งดอกนี่ก่อน ดอกมันแม่นดอก นี่แม่นบ่ นี่มาเอาดอกนี่ โอ้แม่นอยู่ตัวล่ะ น่ะตูดปูดอยู่นี่ โอ้ยเสือเห็ดหลายหลาย บ่ ห้อยอันนี้กินแล้ว เสือเห็ดหลายหลาย อีกจักเดือนหนึ่งพอดี นี่ <laughs> ติ๊ปีหนึ่ง